ต้องมีบุญมากๆจริงนะ ทำไว้ควรบูชานะครับ เรียกว่า หลวงปู่บอกว่าถ้าสร้างปู่เวสท้าวเวสสุวรรณนะครับแล้วก็ทำดีมีศีลห้าเนี่ยไม่ตกนรกแน่นอนครับ ไปสวรรค์ ผมเพิ่งไปเทมาสูงเก้าสูงสามเมตร ที่วัดยายร่ม
อ๋อ พระรามสอง
ใช่ใช่ใช่ ผมไป ทำมาตั้งแต่เริ่มเลยอ่ะ โอ้ยครับนี่ครับ
อันนี้คือที่ที่มันทน
พี่มณฑล อยู่ที่นี่นะครับ
สร้างถวาย
เป็น first time เป็น first เลยนะครับที่ ผมเข้ามาที่นี่มีนี่ครับโอ้โห ทองหน้าเงินเลยอ่ะ
ใช่
โอ้นี่ครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ
เดี๋ยวผม
ท่านไม่เห็นที่ไหนแน่ๆครับแบบนี้ หุ้ยหลวงพ่อหลวงพ่อที่ไหนอ่ะ
นี่นะครับ
อ๋อ
ไม่อันนี้ไม่แน่ใจครับ
นี่มีพระพุทธนะครับ นี่ครับรัชกาลที่เก้าครับพ่อหลวงเราครับนี่ครับ โอ้ยสวยงามมากเลยอ่ะ
นิมนต์ไปที่
เอาไป
ตรงข้างหน้าครับจะได้สว่างสว่าง
ไป หุ้ยแล้วข้างล่างนั่นนะ
เหมือนกันครับ แต่ก็คือ
อ๋อ เป็นโลหะครับ
เป็นทองเหลืองครับ
เป็นทองเหลืองโอ้อย่างนี้เช่าเท่าไหร่ นี่ครับท่านผู้ชมเพื่อนๆสมาชิกครับวันนี้สุดปลื้มเลยครับ ท้าวเวสสุวรรณครับพิมพ์แบบนี้อย่างนี้ไม่มีที่ไหนครับ ที่นี่ที่เดียวครับบริษัท
บริษัท เอ็ม อี
เอ็ม อี อี นะครับลาดพร้าวแปดสิบเจ็ดแยกสี่ อยากดูอยากเห็นแบบนี้ชอบแบบนี้แวะมาครับ แวะมาที่นี่เลยครับเดี๋ยวผมขอเบอร์พี่มณฑลไว้ให้ เพราะว่าตอนนี้ท้าวเวสสุวรรณนะครับปู่เวสมาแรงๆมากๆเลยนะครับแต่จริงๆแล้ว เมตตาศักดิ์สิทธิ์ท่านก็เมตตาตลอดศักดิ์สิทธิ์ตลอดอยู่แล้วนะครับ มีองค์แรกที่เป็นเงิน เป็น สีทองแดง อันนี้คลาสสิกเลย
ใช่ครับเรียกสีบลอนด์ครับ
นะครับ สีบรอนซ์นะครับแล้วก็สีทองโอ้สีทองชอบมากเลย องค์ข้างหลังก็เป็น นวะอะไรอย่างนี้นะ
ก็จะอันนี้ครับรู้สึกว่าจะเป็นหนุกคล้ายๆเขาเรียกนะ เขาบอกเปลือกเม็ดมะขามอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อสีเปลือกเม็ดมะขามนะครับหรือว่าที่เราเห็นทั่วไปอ่ะ
ใช่ครับ
มันปูมันปูอ่า
ใช่ครับ
นี่ครับ พี่เขานำมาให้ชมนะครับซึ่ง ดีไซน์โดยพี่มณฑลใช่ไหมอ่าพี่มณฑลนะครับ
ใช่ครับ
นี่ ต้องมีบุญมากๆจริงนะ ทำไว้ควรบูชานะครับ เรียกว่า หลวงปู่บอกว่าถ้าสร้างปู่เวสท้าวเวสสุวรรณนะครับแล้วก็ทำดีมีศีลห้าเนี่ยไม่ตกนรกแน่นอนครับ ไปสวรรค์อย่างเดียวครับ
ทำสร้างถวายหลวงพ่อ้
โอ
สมบัติที่วัดเกตุม
เยอะไหม
เป็นหลวงพ่อ้สมบัติที่วัดเกตุม
โอ เยอะไหม พี่ วันนี้รายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดนะครับมา ที่นี่นะครับลาดพร้าวแปดสิบเจ็ดแยกสี่ครับโอ้โห คุ้มค่าจริงๆนะครับเมื่อเช้ากว่าจะออกจากคอนโดได้
มีปาฏิหาริย์อะไรเกิดขึ้นไหม
<laughs> กว่าจะออกได้ผมก็ ผมก็บอกอ้าวแล้วแต่พี่เขาแล้วกันพี่เขาจะขยับรถเมื่อไหร่ผมก็ไปเมื่อนั้นน่ะไปช้าไปเร็วผมต้องมาให้ได้วันนี้
อย่างนั้นแสดงว่าพี่เขาขยับไอ้นี่ไว้ก่อน
เออ
เอ็ม อี
เอ็ม อี อี นะครับลาดพร้าวแปดสิบเจ็ดแยกสี่ อยากดูอยากเห็นแบบนี้ชอบแบบนี้แวะมาครับ แวะมาที่นี่เลยครับเดี๋ยวผมขอเบอร์พี่มณฑลไว้ให้ เพราะว่าตอนนี้ท้าวเวสสุวรรณนะครับปู่เวสมาแรงๆมากๆเลยนะครับแต่จริงๆแล้ว เมตตาศักดิ์สิทธิ์ท่านก็เมตตาตลอดศักดิ์สิทธิ์ตลอดอยู่แล้วนะครับ มีองค์แรกที่เป็นเงิน เป็นสีทองแดง อันนี้คลาสสิกเลย
ใช่ครับก็เรียกอ่าสีบรอนซ์ครับ
นะครับ สีบรอนซ์นะครับแล้วก็สีทองโหสีทองชอบมากเลย